โอเคครับ หลังจากที่เราวาดพื้นฐานได้ อันนี้คือสำคัญครับ อาจารย์เลยบอกว่าไอ้หน้าวงจรนี่สำคัญ ทีนี้อาจารย์บอกโจทย์ว่าไงครับ เป็น Honda แบบรวม สวิตช์ไฟแสงแบบรวมเนี่ยแบบรวมเราก็ไม่ต้องคิดมาก ก็ใช้นี้ได้เลย รวมเราก็ใส่วงกลมเข้าไปเนี่ย ได้สี่เหลี่ยมเข้าไปเนี่ย ก็แสดงว่าสวิตช์เนี้ยมันอยู่ที่เดียวกัน แบบรวมจบแล้ว โจทย์นะ ต่อไปไฟหน้า2ดวงไฟหน้า2ดวงนี้มันดวงเดียว
ต่อเพิ่ม
ดวงเดียวแล้วก็ไปใส่หลอดเพิ่มอีกหลอดนึง แล้วก็ต่อขนานมาครับ
ก็นาน
สูงก็มาเข้าสูง ต่ำก็มาเข้าต่ำอีกอันหนึ่ง นี่เราก็ได้ไฟหน้าแบบ2หลอดแล้ว ไม่ใช่เราไปหาวงจรใหม่ เอาวงจรเดิมนี่แหละต่อไปอะไรครับ เตือนไฟเลี้ยวดวงเดียวดวงเดียวเราก็ลบออก ลบออก เขียนให้สวยก็ มาเป็นดวงเดียวอย่างนี้ซะ
ใส่มา
จบแล้ว ถูกไหมฮะ ต่อไปเลยครับ
ระบบจุดระเบิด
จุดระเบิด DCCDI DCI ก็เอาออก แมกนีโตนี่เอาออก ขดลวดสตาร์ทเอาออกใช่ไหม
ก็
DCCDI เราก็เอาเส้นเนี้ย เส้นที่เป็นเมนแบตเนี่ยไงใช่ไหมมันยกมานี้ใช่ไหมเนี่ยเมนแบตเส้นเนี้ย เราก็วิ่งมาเข้ากล่อง CDI
ตัดตัวนั้นออก
เราตัดขดลวดออก แล้วสวิตช์สตาร์ท สวิตช์กุญแจก็ไม่ต้องใช้ละใช้แค่2ขั้ว
ไม่ใช้แล้ว
เพราะอะไรครับ เพราะมันทั้งตัด และต่อวงจรไฟสัญญาณและไฟจุดระเบิดในตัวเดียวกันก็เป็น2ขั้ว จบละ มีไฟอะไรนะ
ขอทาง
ขอทาง
มีไฟขอทางมีไฟขอทาง ไฟขอทางคือไฟที่ทำให้ไฟสูงเนี่ยมันติด
stop ไฟสูง
โดยที่ไม่ต้องเปิดสวิตช์ใช่ไหม
แล้วต่อ
มีสวิตช์อีกตัวหนึ่งต่างหาก เราก็ยกข้ามมานี่ ยกข้ามมาปุ๊บ แล้วมีสวิตช์ขอทาง แล้วก็ยกมาข้ามปุ๊บ แล้วก็ยกมาข้ามปุ๊บ แล้วก็มาเข้าไฟสูง จบแล้ว เนี่ย พอเรากดสวิตช์นี้ปั๊บ ไฟหน้าไฟสูง ทั้ง2หลอดเลยหน้าติด ไฟเตือนสูงก็ติด โดยที่ไม่ต้องเปิดไฟ นี่ก็คือ ไฟขอทางใช่ไหม ไฟท้ายใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ก็แสดงว่าไม่ได้ใช้ไฟ สมมติว่าเราให้ท้ายเป็นอันนี้แล้วกันนะ เราก็ไม่ได้ใช้ไฟแมกนีโตละ เราก็ตัดนี่ออก
ตัดออกต่อ
อันนี้เราก็ต่อตกมานี่ได้เลย ไม่ต้องยกข้าม ไฟท้ายเราไม่ได้ใช้ละ เราไม่ได้ใช้ไฟจากแมกนีโตละ เราก็
เข้า
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
มาจากเมนแบตนี้
เมนแบต
เห็นไหมเปิดกุญแจปั๊บ ไฟท้ายติดเลย อะไรกัน
ไฟส่องป้าย
ป้ายทะเบียน
มีไฟป้ายทะเบียน
จากแบตเตอรี่
แบตเตอรี่เหมือนกัน เราก็ต่อเนี้ยเพิ่มมาอีกหลอดนึง
ต่ออันนี้ครับ ใช่
มันติดพร้อมไฟท้ายแหละ พอเปิดปั๊บเนี่ยก็จะนี้
ใช่
ไฟของจริงต้องว่าได้สวยกว่านี้นะ
นะครับ
นี่ก็ไฟส่งทะเบียนใช่ไหม ส่งทะเบียน
เรียบร้อย
ส่งป้ายแล้วกัน อะไรครับ
หมดแล้ว
ไฟหรี่หนึ่งหลอด
ไฟหรี่หนึ่ง
ไฟหรี่หลอดเดียว
ใช้ไฟจาก
ไม่ในโต
ใช่ไหม ใช้จากแมกนีโต
มา
ไฟเดียวไม่ได้โตคือไม่ต้องติดเครื่องนะ
วาง ลงล่างก็ได้
ไม่ต้องติดเครื่องก็ลากมาเลยปึ๊บ พอติดเครื่องปั๊บไม่ใช่ไม่ต้องเปิดไฟนะปึ๊บ
ติดเครื่องแล้วมันก็ติด
ติดเครื่องปั๊บติดเลยไม่ต้องเปิดไฟด้วยอันนี้ก็เป็นไฟอะไรครับไฟหรี่
ไฟหรี่
แสดงว่าติดทั้งวันทั้งคืนเลยถ้าเครื่องติดนะครับไม่ต้องเปิดสวิตช์ด้วย
ไม่ผ่านสวิตช์ เพราะว่ามันต่อตรงจาก
ต่อตรงจาก
ไฟแสงคุณเลือกไฟแสง
ผมเขียนว่าอะไรครับไฟหรี่มาจากไม่ดีโตเลยใช่ไหมโอเคจบ
ใช่
เนี่ยครับเสร็จแล้ว
ก็ไปใส่สีตามยี่ห้อ
จากนั้นเราก็ตารางสีมาครับ เราก็ใส่เหมือนเดิมครับใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอะไรครับเขียว
เขียว
นี่ก็เป็นแดง
แดง
ดำ
ดำ
เทา
เทา
ส้มส้มส้ม
ส้มส้มฟ้า
ฟ้าฟ้าฟ้า ดำ
เขียวอ่อนเขียว
เขียวอ่อนเขียวดำเขียวเหลืองเขียว
เขียว
ดำน้ำเงินขาวเหลืองขาวเขียว
เขียว
ดำ นี่ไงเขียวอ่อนแดง
เขียวอ่อนแดง
เหลืองแดง
เหลืองแดงแล้วก็ดำน้ำเงินขาวน้ำเงิน
ดำน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน
แดงขาว
แล้วก็ชมพูใช่ไหมชมพูเพราะเกียร์สี่ไง ใช่ไหมเกียร์สี่มันเป็น
ที่สี่เป็นแดงขาว
มันชมพูไงมันสุดท้ายแล้วไงฮอนด้าเห็นไหมเนี่ยฮอนด้าเห็นไหมสุดท้ายเป็นชมพู
อ๋ออ๋ออ๋อครับผม
โอเคนะครับ งั้นไฟแสงอ่ะเหลือง ใช่ไหมน้ำตาล
น้ำตาล
ใช่ไหม นี่น้ำเงินน้ำเงินขาวนี่ก็น้ำเงินน้ำเงินขาวเขียว ก็จบแล้วไฟแสงเพราะว่าไฟหรี่และไฟท้ายนี่มันไปใช้ไฟจากเมนแบต ไฟชาร์จอ่ะ นี่ไอไฟของนี้ไฟแสงใช่ไหมก็เข้าขวาบนเห็นไหม ฮอนด้า
ซ้ายล่าง
อยู่ไหนครับ ไฟแสงนี่ ไฟแสงเนี่ยขวาบนเส้นเนี้ย
ไม่ใช่ ขวาบน
ขึ้นขวาบนอันนี้ก็ไปลงกาว ส่วนไฟชาร์จอันนี้ก็ซ้ายล่างใช่ไหมอันนี้ก็ไปเข้า แบตเตอรี่สีแดงจบ พอจุดระเบิดใช่ไหม ก็ pulsar ก็เป็น น้ำเงินเหลือง แล้วก็เขียวลงกาวความพิเศษของ Honda ไง แล้วเลยครับ output ก็เป็น ดำเหลือง ใช่ไหมไอ้นี่ก็กาวสีเขียวไอ้นี่ก็เมนแบตสีดำอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็น แบตเตอรี่ CDI ก็แค่นี้ งั้นผมจึงบอกไงว่า ไอ้วงจรที่ผมให้คุณเขียนนี่ไปอ่ะมันไม่ได้ใช้แค่รถคันใดคันหนึ่ง มันทำได้ทุกคันเนี่ย ใช่ไหมถ้าเราเข้าใจอ่ะเพราะว่ารถเนี่ยฟังไว้ดีง่ายๆเลยตรรกะง่ายๆรถหนึ่งคันอ่ะเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงมีหลอดมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหลอดมันเปลี่ยนแปลงยังไงสวิตช์มันเปลี่ยนแปลงยังไงแต่เชื่อไว้เถอะว่า 90% อ่ะมันคือเรื่องเดิม งั้นผมเลยเขียนตรงนี้มาเพื่อให้คุณเข้าใจว่าให้คุณเข้าใจตรงเนี้ย ให้ได้ คุณจะมีต้นทุนอยู่ 90% ส่วนอีก 10% ก็แบบเมื่อกี้ที่ผมพูดไปไม่ได้ยากเนี่ยมีหลอดไฟเพิ่มมาอีกหลอดนึงก็อย่าไปตกใจ ไม่ใช่พอเราเคยทำ Honda Wave ได้ พอไปเจอ NSR ทำไม่ได้แล้วเพราะมีหลอด2หลอดอย่างเงี้ยหรือเราเคยทำ Honda Dream แต่ปรากฏว่าเวฟปัจจุบันมันมีหลอดไฟหน้า2หลอดทำไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ละ
คือขนาด
นะครับหรือว่าดีไม่ดี FSX มีไฟส่งป้ายทะเบียนมาทำไม่ได้แล้วต้องไปดูวงจรใหม่ก็มันก็ไม่ใช่ มันก็คือหลักการเดิมนั่นเองโอเคครับ